เสียงพูดปิด
สวัสดีครับ ผมนายพลเทพ เทพูปถัมภ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อปื้มครับ อ่า ที่ผมมาอัดวิดีโอในวันนี้ พอดีว่าวันนี้ผมนะครับจะมาอัดวิดีโอหาเสียงนะครับ ของ ประธานชมรมเยาวชนตาบอดไทยส่วนภูมิภาค ภาคกลางและตะวันออกครับ ก็เนื่องจากว่าผมเป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาอัดวิดีโอหาเสียงนะครับ แถลงนโยบายให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเยาวชนภาคกลางและตะวันออกได้รับฟังกันครับ ซึ่งนโยบายที่ผมจะทำ ถ้าได้เป็นประธานชมรม เยาวชนภาคกลางและตะวันออกนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อนะครับ ถ้า บอกเลยว่านโยบายที่ผมจะทำเนี่ย อ่า จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง เยาวชนแน่นอนครับ ก็ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มฟังกันได้เลยนะครับ นโยบายนะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อนะครับ ก็ ข้อหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องสวัสดิการ ทุนการศึกษา เบิกค่าอุปกรณ์กีฬา ค่ารักษาพยาบาล อะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะแบ่งออกได้เป็น สาม หัวข้อย่อยหลักดังนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ทุนการศึกษานะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ทุนการศึกษาก็จะแบ่งออกได้เป็น สาม หัวข้อย่อย ลงไปอีกครับ ก็จะแบ่งได้เป็นดังนี้ครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองพัน บาท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ระดับชั้นอุดมศึกษา หรือเรียกสั้นว่า ปริญญาตรีนั่นเองครับ ก็ จะได้รับทุนการศึกษา สามพัน บาทนะครับ ก็ สอง นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ จะเป็นพวกด้านอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การศึกษา การเบิกค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการเหล่านี้นะครับ เราก็จะให้วงเงินได้ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่ง สมาชิกชมรมที่จะ เบิกสวัสดิการเหล่านี้นะครับ ก็คือ จะต้องมีหลักฐานมาแสดงต่ออนุกรรมการชมรมนะครับ เช่น ใบลดหย่อนภาษี ใบเสร็จ บิล บิลอะไรพวกนี้นะครับ ที่ทางหน่วยงานนั้นๆออกให้ เช่น สมมุติว่า ถ้าจะเบิกค่ารักษาพยาบาลอย่างนี้ครับ ก็ต้องมีใบเสร็จหรือใบที่สามารถเบิกได้มา ยืนยันกับชมรมนะครับ หรือว่าถ้าเป็นการ เบิกว่าซื้ออุปกรณ์กีฬาหรืออุปกรณ์การศึกษาครับ ก็ต้องมีใบเสร็จที่ทางร้านออกออกให้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็ งบที่จะนำมาใช้นะครับ ส่วนหนึ่งเลยเราก็จะ บริหารงบประมาณจากสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยส่วนหนึ่ง แล้วก็จาก อ่า กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่วนหนึ่ง แล้วก็มีงบจากหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน แล้วก็บุคคลทั่วไปที่ สนับสนุนชมรมอยู่นะครับ แล้วก็ เราก็จะเปิดรับบริจาค เงินจากผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านด้วยครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเยาวชนนะครับ ได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ มาฟังข้อที่สองกันต่อนะครับ ข้อที่สอง อ่า จะเป็นทางด้าน เราก็จะสนับสนุนทางด้าน กีฬาและดนตรีนะครับ โดยก็จะมีการประกวด จะมีการแข่งขันนะครับ มีการประกวดวงดนตรี แล้วก็ แล้วก็มีการแข่งขันกีฬานะครับ ก็จะแบ่งออกได้ดังนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ทางด้านกีฬานะครับ ด้านกีฬาเองก็จะมี ห้า ชนิด เลยนะครับ ก็แบ่งออกได้เป็น ห้า ชนิดนะครับ ก็จะมี สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กีฬา เตะฟุตบอลนะครับ การแข่งขันฟุตบอลนะครับ ก็ถ้าเยาวชนคนไหนที่ชอบฟุตบอลก็ ถ้าชมรมมีจัดแข่งขันก็สามารถลงแข่งขันได้นะครับ เตะฟุตบอลนะครับ เราก็จะพยายามหาฟุตบอลที่เป็นฟุตบอลหนังมาให้ได้เตะกันนะครับ จะไม่เอาฟุตบอลพลาสติกนะครับ เพราะว่า พวกเราโตแล้วเนาะ ต้องเล่นฟุตบอลหนังถึงจะดูเท่นะครับ ก็อันที่สองนะครับก็จะเป็นกีฬาว่ายน้ำนะครับ สำหรับเยาวชนที่ชอบว่ายน้ำก็ เราก็จะมีแข่งว่ายน้ำนะครับ ให้ครับ ก็อันที่สามเป็นกีฬาปิงปองนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจดีครับ ถ้าแข่งปิงปอง อ่า แล้วก็ กีฬาอย่างที่สี่นะครับ ก็จะเป็นกีฬาหมากรุกนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ กีฬาหมากรุกเป็นที่นิยม มากขึ้นใน การเล่นนะครับ ก็ พวกเราก็จะมีโครงการ อาจจะมีโครงการสอนหมากรุก แล้วก็มีการแข่งขันหมากรุกกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ สามารถฝึกสมองเราได้ด้วยนะครับ ส่วนที่ห้านะครับ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้าจุดห้า ก็จะเป็นเรื่องการแข่งขันกีฬา e-sport นั่นเองครับ สำหรับ สมาชิกชมรมที่สายตาเลือนราง ตา low vision หรือสมาชิกชมรมที่ตาบอดสนิทนะครับ ที่สามารถเล่น e-sport ได้นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้ครับ e-sport มันเป็นกีฬาที่นิยมมากในหมู่คนปกตินะครับ ที่สายตาปกตินะครับ อย่างโรงเรียนผมเองเซนต์คาเบรียลอะไรเงี้ยเขาก็นิยมแข่งขัน e-sport กัน ก็จะมีพวก อาร์ โอ วี พับจี อะไรเงี้ยครับ สำหรับคนตาบอดหรือคนที่สายตาเลือนรางที่สามารถเล่นได้ครับ ก็สามารถแข่งได้ครับ อันนี้พวกเราก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่ไปเลยครับ ส่วนเงินรางวัลก็มีให้แน่นอนครับ ก็ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านด้านดนตรีนะครับ สองจุดสอง นะครับ ทางด้านด้านดนตรีก็จะเป็น สองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ทางด้านดนตรีก็ เป็นการ แข่งขันประกวดร้องเพลงนะครับ ก็ถ้าเยาวชนคนไหนที่ชอบร้องเพลงก็สามารถลงได้นะครับ แล้วก็ สองจุดสอง นะครับ ก็จะมีการแข่งขันประกวดวงดนตรี หรือ ประกวดวงโฟล์กซองนะครับ วงดนตรีก็จะเป็นวงดนตรีสากลปกติครับ แล้วก็จะมีวงโฟล์กซองด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะจัดขึ้นในกรณีที่มีสมาชิกชมรมสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะจัดให้แน่นอนครับ ส่วนมาข้อสามต่อนะครับ ข้อสามนะครับ เราก็จะจัดการเรียนการสอนภาษาให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้ครับ ภาษาคือสิ่งสำคัญต่อการใช้ชีวิตของพวกเรามากเลยนะครับ เพราะว่าด้วยปัจจุบันคนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น แล้วภาษาก็คือสิ่งสำคัญนะครับ โดยที่ภาษาที่เราอยากจะจัด ในการเรียนการสอนนะครับ ก็จะมีภาษา จีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเยอรมันนะครับ ด้วยภาษาเหล่านี้เป็นภาษาที่นิยมใช้กันทั่วโลกนะครับ ก็ทางเราก็จะเปิดการสอนแบบออนไลน์นะครับสำหรับสมาชิกชมรมที่สนใจนะครับ สี่ ข้อที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแนะแนวการศึกษานะครับ อ่า ทางเราก็จะจัดเชิญวิทยากร คนตาบอดอย่างเราๆเนี่ยครับ ที่ ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพต่างๆนะครับ มาบรรยายมาแนะแนวการศึกษาให้กับสมาชิกชมรมเยาวชน เพื่อ ที่จะ ได้เลือกเรียนตาม เป้าหมายที่ตัวเองใฝ่ฝันได้มากขึ้นครับ เอาตั้งแต่มัธยมปลายเลยครับ ตั้งแต่น้องมสามที่ขึ้นมสี่ก็จะได้รับการแนะแนวที่ สามารถเลือกสายการเรียนได้ตรงมากขึ้น และน้องและมหกอย่างผมเองที่จะขึ้นมหาลัยอย่างเงี้ย ก็จะได้เลือกคณะที่เรียนได้ง่ายขึ้นได้ตรงเป้าหมายมากขึ้น เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ เพราะว่า รุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จที่เก่งๆก็มีหลายคนเหมือนกันครับ แล้วก็ข้อห้านะครับ จะจัดบริการ อ่า ถ้าผลได้เป็นนะครับ ก็คือจะจัด อ่า ไปคุยกับทางมหาลัยครับ เกี่ยวกับเรื่องศูนย์ ดี เอส เอส นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมหาลัยที่ยังไม่มีศูนย์ ดี เอส เอส นะครับ ก็มีอยู่นะครับ เช่น มหาลัยราชภัฏจันทร์เกษม หรือมหาลัยราชภัฏพระนคร อะไรอย่างเงี้ย ที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมหาลัยราชภัฏเนาะที่ยังไม่มีศูนย์ ดี เอส เอส ส่วนมหา มหาลัยอื่นก็ จะ จะมีบ้างแล้ว อย่างธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย อันนี้ก็ดีดีนะครับ แต่ว่าถ้ามหาลัยราชภัฏที่ไม่มีศูนย์ ดี เอส เอส ทางเราก็ จะไปดำเนินการคุยกับทางมหาลัยให้ได้ว่ามีแนวทางไหนไหมที่จะช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาที่ นักศึกษาพิการทางสายตาที่จะเข้าไปเรียนในมหาลัยนั้นๆนะครับ ให้ สามารถเรียนได้เหมือนกับคนปกติ โดยที่เรา แบบผลิตสื่อการเรียนการสอนหรืออะไรเงี้ยครับ ที่สามารถให้ตามได้ทันอะไรเงี้ยครับ หรือถ้าเกิดสมมุติมัน ตั้งศูนย์ ดี เอส เอส ไม่ได้จริงๆก็ อ่า อาจจะคุยกับอาจารย์ว่าพอมีแนวทางไหนที่สามารถช่วยเหลือให้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ส่วนข้อที่หกต่อเลยนะครับ ข้อที่หกก็จะเป็นเนื่องจากว่าตอนนี้ปัญหานักเรียนเรียนร่วมในปัจจุบันก็ คือผมไม่มั่นใจว่าโรงเรียนอื่นเป็นไหม แต่ว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพเองก็ ด้วยความที่พวกเราจะใช้อาสาสมัครในการช่วยสอนการบ้านเป็นจำนวนมาก คือเราก็จะมีแนวทางไปคุยกับโรงเรียนเรียนร่วมต่างๆ ว่าพอที่จะเป็นไปได้ไหมว่าให้นักเรียนเรียนร่วมของเราเนี่ยที่โรงเรียนส่งไปเรียนกับโรงเรียนปกติเนี่ยสามารถส่งงานได้ทางออนไลน์นะครับ จะเป็นส่งงานผ่าน Gmail ผ่าน Google Classroom Google Form ผ่านทาง ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะทุกวันนี้พวกเราก็ผ่านการเรียนออนไลน์มาตลอดปี หกสาม และ หกสี่ นะครับ ตอนที่โควิดนะครับ ทุกคนคงจำได้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องหนังสือเอง แทนที่จะให้เป็นกระดาษก็อาจจะให้เป็นไฟล์ Word เป็น อีบุ๊ก ที่คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้ หรือถ้าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่คนตาบอดสามารถอ่านได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับ เราก็จะไปคุยกับทางโรงเรียนเรียนรวมต่างๆให้นะครับ เพื่อที่น้องๆก็จะได้ อ่า รับความสะดวกสบายมากขึ้นครับ เราจะได้พึ่งอาสาสมัครน้อยลงนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าโรงเรียนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพก็เจอปัญหานี้เยอะเลยครับ ส่วนข้อที่เจ็ดนะครับ ก็เราจะมีโครงการอบรมเรื่องการเซ็นชื่อของ แบบเขาเรียกไงครับ เป็นอบรมการเซ็นชื่อในเอกสารต่างๆของหน่วยงานราชการอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี้ยครับ การปั๊มลายนิ้วมือเองหรืออะไรเองทางธนาคารบางที่ก็ไม่ค่อยรับ หน่วยงานราชการบางที่เขาก็ไม่ค่อยรับการปั๊มลายนิ้วมือ เพราะว่าความน่า เพราะว่าถ้าพูดตรงๆนะครับ คือความน่าเชื่อถือครับ การปั๊มลายนิ้วมือเอง อะไรเองมันก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร แล้วก็มันความน่าเชื่อถือเนาะมันก็ได้มาเยอะแล้วเราต้องมานั่งปั๊มหลายทีครับ ถ้าเป็นการเซ็นชื่อเองอะไรเงี้ยครับ มันก็จะปลอดภัยมากกว่ารอบคอบมากกว่า เพราะยังไงสุดท้ายแล้วการเซ็นชื่อมันก็จะเป็นลายมือเราเอง มันก็จะดีมากกว่าครับ เพราะว่าการเซ็นชื่อเองมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับ ส่วนข้อแปดนะครับ เราก็จะจัดกิจกรรมทัศนศึกษาให้กับเยาวชนนะครับ ปีละหนึ่งครั้งนะครับ จัดทัศนศึกษาก็คือแบบพาไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เหมือนกับที่โรงเรียนเขาทำทำกันนะครับ เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อเป็นการแบบเปิดปากสังสรรค์ให้เยาวชนได้มาเจอกันทำความรู้จักกัน ให้มาเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย เป็นความทรงจำที่ดีดีต่อกัน นอกจากค่ายผู้นำและสมัชชาครับ มันก็จะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเยาวชนด้วยกันด้วยครับ แล้วก็เป็นการพักผ่อนทั้งได้เที่ยวได้ความรู้ได้อะไรอย่างงี้ด้วยครับ ส่วนข้อ เก้า นะครับ จัดอบรมเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆครับ ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเราเป็นจำนวนมาก ถ้าผมได้เป็นนะครับ ผมก็จะเปิดการอบรมทั้งการใช้ Google Docs การใช้ Google เอกสารอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีการอบรมเกี่ยวกับพวกเรื่องการใช้ Google Classroom หรือการใช้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็การ อ่า ป้องกันการ เนื่องจากทุกวันนี้ครับจะมีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นจำนวนมาก หรือมีพวกแก๊งหลอกลวงมิจฉาชีพครับ เราก็จะแบบมาสอนกันว่ามีแอปอะไรบ้างที่มันไม่ควรติดตั้ง ที่มันติดตั้งไปแล้วจะถูกดูดเงินอะไรเงี้ยครับ เราก็จะมาอบรมทางด้านนี้นะครับ เพื่อให้เยาวชนทุกคนปลอดภัยจากมิจฉาชีพด้วยครับ ข้อที่สิบนะครับ เราก็จะเปิดช่องทางต่างๆของชมรม เพื่อที่จะให้เยาวชนทุกคนสามารถเสนอเรามาได้ว่า อยากได้นโยบายไหนที่เป็นประโยชน์ต่อชมรมอะไรเงี้ยครับ สามารถให้แสดงความคิดเห็น สามารถให้เสนอมาได้ แล้วทางเราก็จะนำมาปรับปรุงต่อไปครับ เพื่อให้เยาวชนได้รับประโยชน์สูงสุดต่อนโยบายนี้ครับ แล้วก็ข้อที่ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ เราก็จะข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะแบบ อ่า ประชาสัมพันธ์ชมรมทางสื่อช่องทางต่างๆ เช่น ซึ่งตอนนี้ที่ชมรมก็ทำอยู่แล้วก็จะมี Facebook มี Instagram มี Twitter อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วก็เราก็จะแบบเผยแพร่ช่องทางตามสื่อต่างๆนะครับ ให้กับบุคคลทั่วไป บุคคลภายนอกได้รู้จักไปเลยครับว่าชมรมเยาวชนตาบอดไทยมีจุดประสงค์อะไร เป็นชมรมยังไงอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้คนภายนอกรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ครับ ก็นโยบายมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนเป้าหมายการดำเนินงานของผมนะครับ ก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเยาวชนตาบอดไทยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องการศึกษา สวัสดิการ แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันเรื่องต่างๆเนี่ยครับ ให้เยาวชนได้รับผลประโยชน์อย่างทั่วถึงจากชมรมเอง จากสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเองด้วยครับ ก็ผมขอสัญญาว่าถ้าผมได้เป็นประธานภาคกลางของชมรมเยาวชนตาบอดไทย เป็นประธานภาคกลางและตะวันออกนะครับ ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าลืมเลือกผมนายพลเทพ เทพูปถัมภ์ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งกันด้วยนะครับ เนื่องจากก็การเลือกตั้งก็จะมาถึงแล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ก็อย่าลืมเลือกตั้งผมกันด้วยนะครับ ก็หากมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ฟังจนจบและขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เสียงพูดใกล้ขอบด้านล่างซ้ายหยุดบันทึกวิดีโอปุ่ม